สวัสดีวันอังคารครับ วันนี้ จะมาเล่าในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับ การบริหารงานบุคคลนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะได้ฟังไปแล้วว่าโครงสร้างของการบริหารงานบุคคลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นอย่างไร ก็ขอนำเรียนอย่างนี้ว่าการบริหารงานบุคคลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย จะยึดถือปฏิบัติตามพระราชบัญญัติบริหารงานบุคคล สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยพระราชบัญญัติตัวเนี้ย จะกำหนดโครงสร้างหรือว่าองค์คณะที่จะนำทำหน้าที่ในการกำกับดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเองเนี่ย คณะแรกก็จะเป็นเขาเรียกว่าสำนักงานกทหรือว่าคณะคณะกรรมการมาตรฐานทั่วไป นะครับ อันนี้จะตั้งอยู่ที่สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย นะครับ แล้วก็ในส่วนของ องค์คณะที่สองนะครับ อันนี้เป็นคณะกรรมการกลางข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับ หรือว่าที่เรียกว่าสำนักงานกจ อันนี้จะตั้งอยู่ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นประธาน แล้วก็จะมีตัวในส่วนของท่านอธิบดีกรมส่งเสริมเป็นกรรมการและเลขานุการ แล้วก็ อีกองค์คณะหนึ่งนะครับ องค์คณะนี้จะเป็นองค์คณะที่ที่ใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าเป็นองค์คณะระดับจังหวัด ซึ่งก็จะเรียกว่าคณะกรรมการข้าราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ จะไม่ไม่มีคำว่ากลาง นะครับ ก็เรียกสั้นๆว่าตัวสำนักงานกจจนะครับ ก็ทุกจังหวัดเนี่ยจะจะมีกรรมการบอร์ดชุดนี้อีกหนึ่งชุดระดับจังหวัด ซึ่งเป็นสำนักงานกจจ อย่างของเมืองกาญก็จะเป็นสำนักงานกจจ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งกรรมการชุดนี้จะดูแลเรื่องการบริหารงานบุคคลของข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด พนักงานลูกจ้างทั้งทั้งหมดนะครับ นะครับ แต่ไม่รวมจ้างเหมาบริการนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ นะครับ ก็จะดูแลไม่ว่าจะเป็นการบรรจุแต่งตั้งนะครับ การเลื่อนตำแหน่ง การย้าย การโอน การดำเนินทางวินัย การอุทธรณ์ การร้องทุกข์นะครับ คณะกรรมการชุดนี้จะทำหน้าที่ในการกำกับ หรือว่าการขานอำนาจ เพราะว่า ไม่ว่าตัวระเบียบนะครับ หรือหลักเกณฑ์ที่ออกไปนะครับ เดี๋ยวท่านท่านท่านจะได้เห็น เพราะเดิมน่ะในส่วนท่านอยู่กพเนี่ยเป็นพลเรือนจะใช้คำว่ากฎกพแต่พอเดี๋ยวถ้าพอวันที่สามไปแล้วเนี่ย ท่านจะต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวกฎหมายที่ท่านที่ใช้ในการบริหารงานคนท่านจะต้องเห็นประจำก็จะเป็นประกาศคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด กาญจนบุรีเรื่องนะครับ เช่น เรื่องการเลื่อนระดับ หรือว่าเรื่องการได้รับเงินพตสอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ก็จะใช้ตอนนี้ก็อยากนำเรียนว่า บางทีท่านท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะทำไม กระทรวงสาธารณสุข มีประกาศแล้วเราเอามาใช้เลยไม่ได้ไม่ได้นะท่านบางเรื่องตัว ตัวตัวบริหารหลักเกณฑ์เนี่ยจะต้องออกมาเป็นประกาศก่อน ก็หมายความว่า บางทีเราเราเห็นในเน็ตหรือว่าใน ใน เฟซบุ๊ก ต่างๆเนี่ยบางท่านก็ยังเข้าใจว่ามีผลใช้แล้วแต่จริงมีผลมีประกาศจริงนะครับแต่เรายังใช้ไม่ได้ เพราะว่าต่อจากนี้ไปบางเรื่องนะครับในส่วนของตัว ตัวกจนะคือตัวกจที่อยู่กรมส่งเสริมจะต้องออกเป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับแล้วก็แจ้งมาอย่างในส่วนของระดับจังหวัดคือคณะกรรมการกจจ เพื่อที่ให้ออกมาเป็นประกาศหลักเกณฑ์ โดยบางเรื่องที่เราไม่มีก็ต้องออกประกาศหลักเกณฑ์ให้อนุโลมใช้ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับอันนี้ขั้นตอนอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับแต่ว่าอยากให้ท่าน ให้ท่านสบายใจว่า สิทธิ์ของท่านได้มาเท่าไหนนะครับหรือเดิมมีอยู่เท่าเท่าใดนะครับจะต้องได้เท่านั้นนะครับเอาเอาหลักการอย่างนี้ก่อน นะครับส่วนขั้นตอนนะครับขั้นตอนในในในการ เสนอเรื่องเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลทั้งหมดเนี่ยก็ขอนำเรียนอย่างนี้ ถ้าท่านจะต้องเสนอเรื่องนะครับในรพสตของท่าน ท่านจะต้องเสนอผ่านในต้นสังกัดของท่านก็คือ กองสาธารณสุขนะครับเดี๋ยวกองสาธารณสุขก็จะรวบรวมส่งมาที่กองการเจ้าหน้าที่นะครับจากนั้นกองการเจ้าหน้าที่ก็จะทำดำเนินการตามตามขั้นตอนที่ประกาศหลักเกณฑ์กำหนดนะครับก็อาจจะต้องมีการเช่นการเลื่อนระดับนะครับก็ต้องมีการตั้งกรรมการนะครับมีการตรวจผลงานอะไรพวกนี้แต่พอทำพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางกจก็จะส่งเรื่องนะครับโดยท่านนายกลงนามเนี่ยถึงประธานกเพื่อขอมติความเห็นชอบก่อนที่นายกจะมาออกคำสั่งแต่งตั้งท่าน เนี่ยอันนี้คือขั้นตอนคร่าวๆนะครับท่านจะมองมองภาพออกนะครับว่าบางทีเรื่อง เรื่องไม่ได้จบอยู่ที่ที่นายกคนเดียวนะครับก็ยังบอกให้ว่าท่านสบายใจว่าการบริหารงานบุคคลอบจอำนาจเด็ดขาดไม่ได้อยู่ที่ตัวท่านนายกนะครับ มันจะมีบอร์ดคือคณะกรรมการกจจกาญจนบุรีนะทำหน้าที่นะครับ พิจารณากลั่นกรองให้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันไหนที่มันไม่ถูกต้องกก็จะมีมติให้ท่านท่านนายกได้ปรับปรุงนะครับหรืออันใดที่ท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับท่าน